วันนี้นะครับ ก็มีเรื่องมาเตือนภัยทุกท่านนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ก็มาพบกับแจ็คหนึ่งผมนะครับแจ็ค ก็มี
แจ็คกี้ดีไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยก็มีนี่ครับ อย่านี่ครับ ปัญหานะ ก็ระวังไว้แล้วกันนะ เนี่ย
ใครมีกวนอูเยอะๆเสร็จ
คือนี่ครับ <laughs> นี่ครับปอรอเนี่ยเดี๋ยวไปแสดงนี่ก่อน ขอไฟด้วยเนอะ ช้าไปนิดนึง ก็นี่แล้วนะ
มันจะเลย
โอเคนะ แม่งไลน์ก็เตือนเนี่ยโอเคนี่ครับตัวปอรอเนี่ย บั๊กต่างๆโอ้โห เมื่อได้รับการแก้ไขที่จะแจ้งให้ทราบนะครับก็ระวังมันด้วยนะ อาจจะใช่บั๊กกดอูหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> พวกที่ได้คะแนนป้องกันเยอะๆนะครับเห็น
น่าจะเป็นอาทินา
GM น่าจะเห็นเนาะ
น่าจะเป็นอาทินาเยอะๆกว่า
มีหรอก ไม่มีบั๊กต่างๆครับคงไม่จะไม่มีวันถึงอยู่แล้วเนาะ ที่คิดไว้เนาะ
ขอให้อาทินาได้เยอะ
โอเคเนาะ โอเคครับก็
อาทินาได้200โอ้โห
ฝาก
โหเซ็ง
เท่านี้แหละเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe YouTube ด้วยนะครับ Channel ตัวเองด้วยนะ <laughs> แชร์ตัวเองด้วยเนาะ โอเคเนาะ ก็ พิมพ์ได้เลยครับ ชื่อ Channel เนาะ หรือลิงก์ใต้คลิปครับ โอ้ไม่ใช่ไม่หรอก <laughs> ใต้คลิปเป็นธรรมดา โหกลุ่มอะไรนี่ นี่ครับชื่อ Channel พิมพ์เข้าไปเนาะ พิมพ์เข้าไปแบบนี้ สมพงษ์เล่นดีนะครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะ นี่ครับ
เย
ก็ประมาณนี้นะ
้ เย้
แล้วก็กดค้นหาเนาะ
เย้ เย้
ก็จะเห็นนะครับ
เย้300เพชรละโว้ย
ก็มีคลิปนะคลิป
โว้ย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 
ลงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็มีคลิปเยอะอยู่นะ14วิดีโอโอเค ก็มีตลกฮาด้วยนะโอเค อันนี้ก็โอ้โหอันนี้คนดูน้อยมาก55 ครั้งเขาชอบป้องกันกวนอู แสดงทั้งหมด ก็นี่เนาะ โอเคครับก็ แค่นี้เนาะ อันนี้20 นาทีเพิ่งเอาลง ตลกมากครับคลิปนี้
ปลอ หามาก
ขอให้ดูก่อน
ปลอหามาก
เน็ตช้าเนาะเน็ตช้าก็ ขออภัยด้วยนะครับ
พูดได้ปลอหามาก
ปลอไปว่าอะไร <laughs> ไม่รู้นะ
ไม่รู้ คนชอบพูด
โอเคครับ
ปลอหามาก
ช้าจังวะ ก็ไปหาดูเนาะ
หาไม่ขี้เตะนะ
ก็ไปช้าๆแล้วกัน <laughs> ตลกว่ะ <laughs> ตลกว่ะ
มีคน
กูตลก อันนี้ก็ นี่
ไหน
นี่ครับฟิลิคุงเนาะ <laughs> นี่ครับ
เรื่องผมนะครับ
<laughs> ตบหน้าตัวเอง
นะครับ
กวนอู
เรื่อง200 เพชรนะครับวันนี้ก็จะต้อง
แจ็คทำได้ครับแจ็คทำได้200 เพชร ป้องกันกวนอูนะครับ3ใบ9ชั่วโมงไม่ได้ก็บ้านะอินปี
2 4 5 6 7 8 9 10
7เท่าไหร่7
พอไปแล้ว
โอเคครับก็ ติดตามเข้ามาได้นะครับโอเค
ข่าว
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
กูหาเอง